วัดพุงก่อนลูก วัดผ่านสะดือจะต้องไม่เกินส่วนสูงหารสองเกิน อ้วนลงพุง โรคเพียบ
ยังไงแม่
นั่นไงเห็นไหม ไขมันอุดตันเส้นเลือดหมดแล้ว
วัดรอบพุงให้รู้ตัวด่วน
น่ากิน
ติดพุง ถ้าจะกินต้องลดพุงก่อน
ยังไงแม่
เลือกกินลดทอดลดมันเพิ่มผักผลไม้
ไม่เอา ไข่เจียวขาหมูมีไหมจ่ายกินของทอด
อร่อยไหม
เลือกกิน ลดพุง ลดโรค
ขั้นตอนสุดท้ายของการลดพุง แกว่งแขน
ยังไงแม่
กางขาเท่าไหร่แกว่งแขนไปข้างหลังให้สุดแกว่งมาข้างหน้าให้ผ่อนเริ่ม
แกว่งแขนหนึ่งในวิธีลดพุงแต่ถ้ามีพื้นที่มากควรเลือกการเดิน
ไม่มีพุงแล้วกินได้เลยไหมแม่
ได้เลยลูก
ไม่อ้วนลงพุง
ออกมาแล้ว
ชีวิตก็รอดปลอดภัย